สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะลูกสำหรับการบวกจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ จะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนบวก ซึ่งเป็นการบวกจำนวนสองหลักและจำนวนหนึ่งหลักนั่นเองค่ะ โดยตัวตั้งจะเป็นในส่วนของหลักสิบนะคะ ส่วนตัวบวกจะเป็นตัวเลขหลักหน่วย และกิจกรรมวันนี้จะอยู่ในหน้าเจ็ดสิบห้านะลูกเรามาดูกันเลยค่ะมาดูกันเลยจ้า สำหรับหน้าเจ็ดสิบห้านะคะ จะมีมาด้วยกันทั้งหมดสองข้อใหญ่ๆเลย เริ่มที่ข้อสองใหญ่กับข้อสามใหญ่ ซึ่งข้อสองใหญ่นะคะ จะเป็นการหาผลบวกในแนวตั้ง ซึ่งมีการเขียนกระจายให้เราเห็นชัดเจนสำหรับแนวตั้ง ว่าตัวไหนคือหลักสิบ ตัวไหนคือหลักหน่วย และมีการตั้งโจทย์ให้เราเห็นชัดเจนนะคะ เราเพียงแค่เติมคำตอบลงไปมีมาด้วยกันทั้งหมดสองข้อย่อย จากนั้นข้อสามนะคะ ให้เราเขียนผลบวกหรือหาคำตอบ มีมาด้วยกันหกข้อย่อย เรามาเริ่มดูที่ด้านบนก็คือข้อสองใหญ่กันเลยค่ะ สำหรับข้อสองใหญ่นะคะ หาผลบวกในแนวตั้ง แล้วเขียนผลบวกลงในสี่เหลี่ยมหรือช่องว่าง ก่อนจะเติมในสี่เหลี่ยมหรือช่องว่าง เราจะต้องหาผลบวกจากแนวตั้งก่อน ซึ่งโจทย์ให้มาข้อที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบห้าบวกกับสี่สำหรับ ยี่สิบห้า นะลูกจะมีห้าในหลักหน่วยและมีสองในหลักสิบนะคะ ส่วนเลขสี่เป็นเลขตัวเดียว เลขโดดก็คือเป็นเลขหลักหน่วย เราจำเป็นจะต้องเขียนเลขให้ตรงหลัก ถ้าเราเขียนสี่ไว้ตรงกับเลขสอง การบวกของเราจะผิดทันที เพราะว่าเราเขียนไม่ตรงหลักนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นการเขียนตรงหลักให้แล้ว เราเพียงแค่หาคำตอบ และไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณก็ตามแต่ เราจะต้องหาจากตัวหลักหน่วยก่อน ตัวด้านหลังก่อนเสมอ ซึ่งข้อนี้นะคะ เราเริ่มที่หลักหน่วยก่อนเลย ห้าบวกสี่ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นหลักหน่วยเติมลงไปค่ะ คือเลขเก้านะคะ ส่วนหลักสิบ สอง มีตัวบวกไหม ไม่มีก็เขียนลงมาได้เลย เราจะได้คำตอบว่า ยี่สิบห้าบวกสี่ ได้ ยี่สิบเก้า นะคะ เราก็จะนำมาเติมตรงนี้ จากนั้นข้อสองให้นักเรียนลองไปหาคำตอบแนวตั้งแล้วก็นำมาเติมในสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยเนาะจากนั้นเรามาดูที่ข้อสามด้านล่างนะคะโจทย์ลักษณะแบบนี้ครูออยเคยให้นักเรียนทำแล้วนะคะให้หาผลบวกซึ่งเป็นการบวกจำนวนหลักสิบและจำนวนหลักหน่วยตัวบวกมีสองตัวซึ่งมีหลักหน่วยกับหลักสิบส่วนเอาใหม่ลูกตัวตั้งนะคะจะมีสองตัวก็คือหลักหน่วยกับหลักสิบส่วนตัวบวกจะอยู่ด้านล่างมีตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามีหกข้อสำหรับข้อที่หนึ่ง หกสิบสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปดเราใส่ลงไปนะคะจากนั้นหกมีตัวบวกไหมไม่มีเราเขียนได้เลยข้อหนึ่งได้คำตอบแล้วง่ายไหมคะซึ่งเป็นการบวกแบบไม่มีการทดนะลูกเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะง่ายเลยครูออยฝากกิจกรรมในหน้าเจ็ดสิบห้าด้วยนักเรียนไปทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ